ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอเอาละยังไงสาลิกาดงยื่นเงื่อนไขให้ผีในการเรื่องดึงเอชเวิร์ดไปร่วมทีมนะโดยทางดิเทเลกราฟนะสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวว่านิวคาสเซิลพร้อมจะเจรจากับด้านของแมนยูเรื่องเงินชดเชยในการดึงแดนเอชเวิร์ดไปทำงานด้วยแต่มีข้อแม้ว่าต้องเริ่มงานหลังที่ตลาดซัมเมอร์ปิดไปแล้วในครั้งนี้เท่านั้นโดยปีศาจแดงเดินหน้าอย่างหนักเพื่อหวังจะดึงเอชเวิร์ดมานั่งเก้าอี้ผู้ในการการกีฬาของสโมสรซึ่งเจ้าตัวเองก็ปรารถนาจะไปทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดทำให้ทางด้านของสาลิกาดงตัดสินใจให้หยุดการทำงานกับสโมสรในขณะที่เจ้าตัวเองนั้นยังมีสโมสรกับทางด้านสโมสาลิกาดงอยู่โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่านิวคาสเซิลต้องการเงินชดเชยในการที่จะปล่อยตัวเอชเวิร์ดไปให้กับทางด้านของแมนยูที่สูงถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ในขณะที่ผู้ถือหุ้นใหม่อย่างทางด้านของเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์และก็ทีมงานไม่ต้องการจะจ่ายเงินมากมายขนาดนั้น ล่าสุดนั้นทางด้านเดอะเทเลกราฟรายงานข่าวว่าทีมดังจากแดนอีสานกำลังหารือกันภายในเพื่อจะแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ซึ่งทางบอร์ดบริหารเองไม่เต็มใจที่จะปล่อยออกไปแต่ยอมรับว่ารั้งตัวไว้ไม่อยู่แล้วโดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่านิวคาสเซิลพร้อมที่จะเจรจาเพื่อจะลดค่าชดเชยของเอชเวิร์ดลงไปแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องให้ไปเริ่มงานหลังจากที่ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์จบลงไปเท่านั้นซึ่งงานนี้ทางด้านของปัจจุบันนิวคาสเซิลและก็แมนยูต่างก็กำลังต่อสู้กันอย่างหนักเพื่อที่จะแย่งพื้นที่ในฟุตบอลยุโรปโดยเฉพาะเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ตกรอบแบ่งกลุ่มมาด้วยกันทั้งคู่ในครั้งนี้นั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเงื่อนไขที่กวนประสาทซะเหลือเกินแต่ก็อย่างว่านะฮะถ้าใครได้เปรียบก็คงจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วเรามาดูข่าวจอมานกันครับอะไรยังไงเลเอาหน้าบานฟอร์มกำลังเข้าฝักผีสนใจไหมโดยการนี้ทางด้านของราฟาเอลเลเอาแนวรุกตัวเก่งของเอซีมิลานยิ้มหน้าบานกับฟอร์มการเล่นส่วนตัวในฤดูกาลนี้หลังการช่วยทีมผ่านเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูโรปาลีกสำเร็จในครั้งนี้ เดอะสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสทำหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ช่วยทีมบุกชนะซาราเวียปรากไปสามต่อหนึ่งในเกมเลกที่สองของรอบสิบหกทีมสุดท้ายทำให้เป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์รวมแล้วเจ็ดต่อสามโดยยอดสะสมของเจ้าตัวในช่วงซีซั่นนี้เพิ่มเป็นสิบประตูกับอีกด้านของสิบเอ็ดแอสซิสต์ในครั้งนี้แล้วโดยทางด้านของสกายสปอร์ตอิตาเลียสัมภาษณ์เรอัลนะฮะถึงฟอร์มปัจจุบันว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดของฤดูกาลนี้ใช่หรือไม่ซึ่งแข้งวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้ได้กล่าวว่าผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะผมเข้ากันได้ดีกว่าทางชิรูและก็โพลิซิสผมเองก็รู้สึกดีและทางทีมก็รู้สึกดีเช่นเดียวกันงานของผมเองก็คือการช่วยเหลือทีมแม้ว่าผมจะไม่ได้ทำประตูหรือว่าแอสซิสต์ก็ตามทีผมมีความสุขกับตัวเองเป็นอย่างมากแต่ทั้งทีมทำได้ดีในครั้งนี้โดยเมื่อถูกถามถึงสเตฟานโน ปิโอรีนะฮะว่ามีความสำคัญกับตนเองมากมายแค่ไหน เรอัลก็ได้กล่าวด้วยนะว่าอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือผมมากที่สุดแล้วซึ่งตลอดสามปีที่ผ่านมาเขาเข้าใจวิธีการสร้างความแตกต่างนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีดึงต้องขอบคุณเขาเช่นเดียวกันในขณะนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ วิเคราะห์และก็เปิดสถิติในการคุมทัพปีศาจแดงเมื่อครบหนึ่งร้อยนัดของทางด้านเอริก เทนฮากท่ามกลางความสับสนอลหม่านเมื่อเทียบกับทางด้านของหลุยส์ ฟาน กัล โชเซ่ โมรินโญ่และก็ทางด้านของโอเร่ กุนนาร์ โซชาโดยการนี้หลังจากที่ยอดขุนซือของทัพปีศาจแดงอย่างทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้อำลาทีมไปเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันสิบสอง นั้นต่อมาก็มีกุนซือมากกว่า ห้า คนแล้วที่ผลัดกันเข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่ของสโมสรแมนยูและดูแล้วคงจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ง่ายๆอย่างแน่นอนสำหรับทางด้านของกุนซือคนปัจจุบันของแมนยูนั้นนั่นก็คือเอริก เทนฮากยอดกุนซือชาวดัชที่เพิ่งคุมทัพปีศาจแดงครบหนึ่งร้อยนัดอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาในการบุกไปแพ้อริร่วมเมืองอย่างทางด้านของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามประตูต่อหนึ่งนะซึ่งงานนี้เราจะมาวิเคราะห์กันดีกว่านะฮะว่าหนึ่งร้อยนัดเนี่ยของเทนฮากนั้นแมนยูได้ประโยชน์หรือไม่เริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเอริก เทนฮากฤดูกาลแรกของเทนฮากกับทางด้านของแมนยูนั้นถือว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวคล้ายๆกับทางด้านของกุนซือสามคนก่อนหน้านี้เพราะว่าเขาสามารถพาปีศาจแดงในการคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้ซึ่งถือว่าเป็นถ้วยรางวัลในรอบปลายปีของสโมสรเลยทีเดียวนอกจากอนอกไปจากนั้นเขายังพาทีมเข้าชิงฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพและก็พาทีมจบอันดับที่สามในพรีเมียร์ลีกในการคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จกันอีกด้วยเชื่อเหลือเกินนะว่าแฟนๆผีแดงทั่วโลกเองต่างก็พึงพอใจกับการคุมทีมและในการแรกของกุนซือรายนี้อย่างแน่นอนและคงจะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กันแล้วที่อาจจะเป็นจุดจบของวัฏจักรการเปลี่ยนโค้ชบ่อยของทีมสักทีเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลที่สองแน่นอนว่าแฟนๆก็ย่อมฝันว่าอยากจะเห็นผลงานของทีมดีขึ้นแต่ว่าทุกอย่างกลับไม่เป็นดังฝันเมื่อผลงานของทีมแย่ลงกว่าฤดูกาลแรกเป็นอย่างมากปัจจัยต่างๆจึงเชื่อได้เลยว่าแฟนบอลเองต่างก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปและปัจจุบันนั้นเสียงเชียร์ของแฟนบอลปีศาจแดงก็เริ่มแตกเป็นสองฝั่งอีกครั้งทั้งฝ่ายที่ยังคงสนับสนุนและก็ฝ่ายที่เริ่มไม่มั่นใจในกุนซือชาวดัตช์รายนี้ อย่างไรก็ตามเทนฮากเองก็คุมทีมครบหนึ่งร้อยนัดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยและทางด้านของสถิตินั้นบอกว่าเขาเองสามารถนำทีมชนะได้มากถึงหกสิบเอ็ดเกมเสมอสิบเอ็ดและก็แพ้ไปทั้งหมดยี่สิบแปดเกมซึ่งนำมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการพาทีมชนะก็พบว่าอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นรองเพียงแค่โชเซ่ โมรินโญ่ที่มีเปอร์เซ็นต์การพาทีมชนะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นของทางด้านหลุยส์ ฟาน กัลกุนซือจอมปรัชญาชาวดัตช์เข้ามาคุมแมนยูในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ต่อจากนั้นเดวิดมอยที่อยู่คุมทีมไม่ถึง หนึ่งร้อย เกม เขามีโอกาสคุมทีม สอง ฤดูกาลแล้ว ซึ่งก็คือในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก และสามารถพาปีศาจแดงคว้าถ้วยรางวัลหนึ่งรายการด้วยกันอ่าก็คือ เอฟ เอ Cup ในฤดูกาล สองพันสิบห้า ก่อนที่จะถูกปล่อยและก็ปลดตัวเมื่อจบฤดูกาลในท้ายที่สุด ซึ่งเมื่อกลางทางสถิติในการคุมทีม หนึ่งร้อย นัด นัดแรกของหลุยส์ ฟาน กัลกับทางด้านแมนยูดูแล้วนั้นพบว่าเกมที่คุมครบทีม หนึ่งร้อย นัด ชนะไปทั้งหมด ห้าสิบสอง เสมอ ยี่สิบห้า แพ้ทั้งหมด ยี่สิบสาม เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้วยแชมป์ได้หนึ่งถ้วย เอฟ เอ Cup ซึ่งจากทางสถิติในการคุมทีมก็ไม่ได้ถือว่าเป็นหายนะซะทีเดียว แต่ในช่วงระหว่างเวลาของทางหลุยส์ ฟาน กัลกับแมนยูนั้นเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่นักกับแฟนๆปีศาจแดง เพราะทีมนั้นทำประตูได้น้อย และเล่นเกมรุกได้ไม่ดุดันเท่าที่แฟนๆคาดหวัง ถึงแม้ว่าจะค่อนข้างเสียเปรียบประตูน้อยก็ตามที เพราะแน่นอนว่าปีศาจแดงเองที่แฟนๆคาดหวังก็คือเกมรุกดุดันรวดเร็วทะลวงตะข่ายได้เยอะและยิ่งช่วงเวลาที่แฟนๆปีศาจแดงเพิ่งจะผ่านช่วงดื่มด่ำกับความสำเร็จมาอย่างยาวนานเลยย่อมมีความคาดหวังที่สูงมากเป็นธรรมดาอยู่แล้วในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็นโชเซ่ มูรินโญ่โดยกุนซือชาวโปรตุเกสเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ต่อจากทางด้านของหลุยส์ ฟาน กัลในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด มูรินโญ่มีโอกาสคุมทีมอยู่ สาม ฤดูกาลด้วยกัน ซึ่งก็คือในช่วงปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และก็ สองพันสิบแปด โดยในช่วง สอง ฤดูกาลแรกเขามีผลงานคุมทีมค่อนข้างจะน่าพอใจ โดยพาทีมคว้าแชมป์ สาม แชมป์ในฤดูกาลแรกที่เข้ามาคุมทีม และในฤดูกาลที่สอง ก็พาแมนยูจบอันดับที่สอง ในพรีเมียร์ลีกได้ ซึ่งสถิติในการคุมทีมครบ หนึ่งร้อย นัดของโชเซ่ มูรินโญ่กับแมนยูนั้นออกมาว่าเกมที่คุมทีม หนึ่งร้อย นัด ชนะไปทั้งหมด หกสิบสอง เกม เสมอ ยี่สิบสาม แพ้ไปทั้งหมด สิบห้า เกม เปอร์เซ็นต์ในการพาทีมชนะสูงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้วยแชมป์ สาม ถ้วยนะฮะ คอมมูนิตี้ชิลด์ ลีกคัพ และก็ยูโรปาลีก ในฤดูกาล สองพันสิบหก โดยสถิติในการคุมทีมของมูรินโญ่ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ทำให้เขาได้รับการต่อสัญญาให้คุมทีมต่อในฤดูกาล สองพันสิบแปด แต่ว่าในช่วงฤดูกาลที่สาม นี่เองนะฮะ ที่ทุกอย่างกลับพลิกผันเมื่อเขาเริ่มพาทีมแพ้บ่อยครั้ง และก็เริ่มพาทีมหลุดจากพื้นที่ท็อปโฟร์ ที่ทำให้ในที่สุดแล้วสโมสรก็สั่งปลดเขากลางอากาศก่อนที่ฤดูกาลจะสิ้นสุดด้วยซ้ำไป และดูเหมือนว่าช่วงเวลาที่แมนยูของทางมูรินโญ่จะค่อนข้างน่าผิดหวัง ที่เขาไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แต่ในเวลาต่อมาโชเซ่ มูรินโญ่ก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้แล้ว ว่าการพาแมนยูจบที่สองในพรีเมียร์ลีกเนี่ยกับสภาพทีมในขณะนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานการคุมทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของเขาเลยก็ว่าได้ และเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆปีศาจแดงหลายคนก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ไม่ใช่น้อย และได้แต่คิดว่าถ้าในตอนนั้นทางสโมสรมีการบริหารงานที่ดี และสนับสนุนมูรินโญ่มากกว่านี้ ไม่แน่ The Special One มูรินโญ่ อาจจะพาทีมพุ่งชนความสำเร็จสูงสุดของแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วก็เป็นได้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ